สวัสดีวัยรุ่นยุค 90 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ มือถือ จากค่าย Philips นะครับ รุ่น savvy ตัวนี้เป็นจอขาวดำนะครับ แต่ว่าผมพอดีตรงนี้มันมีปัญหา ปลอกมัน แตก ผมก็เลยใช้ยาง หุ้มนะครับ Philips รุ่นนี้ เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ซิมการ์ด นะครับ ตัวนี้ผลิตเมื่อปี 1999 ใช่อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่ รุ่นนี้ใช้ดีมากมีคนใช้กันเยอะนะครับ ลูกเล่นแล้วก็ ไม่มีอะไร เยอะก็มีเก็บ เบอร์ ในซิม บันทึกเบอร์ได้ในซิมการ์ด แต่จะเป็นภาษาอังกฤษครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ พัฒนาขึ้น มาจากรุ่นแรกๆครับ ตัวนี้เป็นระบบ GSM ตัวนี้ ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็รับสายตรงนี้ รับวางนี้ เมนูเลื่อนขึ้นลงนะครับ ด้านข้างไม่มีปุ่มนะครับ ช่องต่อเกี่ยวกับหูฟังเนี่ยมันจะเป็น พอร์ตแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นรูครับ เป็น แท่ง ชาร์จก็ แบบนี้ครับ เป็นแท่งนะครับ เสียดายผมไม่มีสายชาร์จ รุ่นนี้สายชาร์จจะแตกต่างจาก พวก โมโตโรล่าพวกโนเกียอันนั้นมันมีรูครับ แต่ตัวนี้ไม่ ตัวนี้มันจะเป็นแท่ง นะครับ เป็นปลั๊กเลยอ่ะ ใครเคยใช้บ้างครับรุ่นนี้ วันนี้ก็ได้มารู้จักกับ มือถือยุค 90 นะครับ คิดถึงสมัยเด็ก <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะ หามือถือรุ่นเก่าๆมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ